สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Life Matters Podcast วันนี้เราอยากพาเพื่อนๆเดินทางไกลไปสู่ป่าลึกในอเมริกาเหนือ ที่ซึ่งมีต้นไม้ยักษ์สูงเสียดฟ้า และมีอายุยืนยาวหลายพันปี ต้นไม้ที่เรากำลังพูดถึงคือ Coast Redwood หรือ Sequoia sempervirens และเพื่อนร่วมป่าอีกหนึ่งชนิดคือ Ponderosa Pine เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมต้นไม้บางชนิดถึงอยู่รอดจากไฟป่าได้อย่างอัศจรรย์ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่ง และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจเกี่ยวกับต้นไม้ที่ต่อสู้กับไฟ หรือที่หลายคนเรียกว่า Fire Fighter Trees ลองหลับตาแล้วจินตนาการดูว่าเรากำลังเดินเข้าไปในป่าที่ปกคลุมด้วยหมอกยามเช้า ลมเย็นๆพัดผ่าน เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ และเมื่อเงยหน้าขึ้น เราจะเห็นต้นไม้สูงเสียดฟ้าเหมือนตึกราคาฟ้า ต้นนี้คือ Coast Redwood Coast Redwood หรือที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Sequoia sempervirens เป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลก บางต้นสูงเกิน หนึ่งร้อย เมตร สูงเท่าตึก สามสิบ ชั้นเลยทีเดียว และที่น่าทึ่งคือมันสามารถมีอายุยืนยาวหลายพันปี สิ่งที่ทำให้ Redwood พิเศษจริงๆ คือเปลือกของมันค่ะ เปลือกหนานุ่มมาก ลองกดนิ้วโป้งลงไปจะรู้สึกนุ่มเหมือนกดฟองน้ำ เปลือกนี้เต็มไปด้วยอากาศที่กักเก็บไว้ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนฉนวนป้องกันไฟป่า เมื่อไฟป่าเกิดขึ้นที่ชั้นล่างของป่า ไฟจะลามไปอย่างรวดเร็ว แต่ความร้อนก็ไม่สามารถทำอะไรเรดวูดที่โตเต็มวัยได้ เปลือกของมันป้องกันความร้อนจนลำต้นไม่ไหม้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าต้นอ่อนของเรดวูดไม่ได้แข็งแรงแบบนี้ ลูกไม้ตัวเล็กของมันมีเปลือกบางมากและมักโดนไฟป่าทำลายจนหมด นั่นหมายความว่าการอยู่รอดของเรดวูดขึ้นอยู่กับความสามารถของต้นใหญ่ในการทนไฟ เพื่อสร้างเมล็ดและแตกยอดรุ่นต่อไป เรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเรดวูดเพียงชนิดเดียว ต้นไม้อีกต้นที่น่าสนใจมากคือ Ponderosa Pine ต้นสนที่เติบโตในฝั่งตะวันตกของอเมริกาเหนือ ลักษณะเด่นของมันคือเปลือกหนาเป็นเกิดสีอม แดง เมื่อโตเต็มวัยมันสามารถป้องกันไฟได้คล้ายกับเรดวูด Ponderosa Pine มีระบบป้องกันที่ฉลาดมาก เพราะเปลือกหนาจะกันความร้อนจากไฟป่าระดับพื้นดินได้ แต่ถ้าไฟลุกลามสูงจนถึงยอดที่มีใบเข็มจำนวนมากที่ติดไฟง่ายมาก ไฟก็สามารถกระโดดจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งได้ ทำให้ป่าทั้งผืนลุกไหม้ในเวลาไม่นาน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าแม้ธรรมชาติจะสร้างต้นไม้ที่ทนไฟได้ แต่พวกนั้นก็ไม่ได้ชอบไฟ เพราะถ้าไฟแรงเกินไป ป่าก็สูญเสียระบบนิเวศไปมากมาย เราอาจจะมองว่าไฟป่าเป็นสิ่งเลวร้ายเสมอ แต่จริงๆ แล้วไฟป่าขนาดเล็กๆ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น ไฟที่เกิดจากฟ้าผ่า เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูป่า ทำให้วัชพืชเก่าๆหายไป และเปิดโอกาสให้เมล็ดใหม่งอก Redwood และ Ponderosa Pine จึงเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ของป่า พวกมันยืนหยัดฝ่าไฟป่าเล็กๆ นับครั้งไม่ถ้วน เพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ และให้ป่าไม้ยังคงมีชีวิตอยู่ เรื่องนี้ให้แง่คิดกับเรามากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองคิดดูชีวิตของเราก็เหมือนเรดวูดที่ต้องพบกับไฟในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นปัญหางาน ความสัมพันธ์หรือความท้าทายต่างๆ เราอาจจะไม่ต้องการให้มันเกิด แต่เมื่อมันเกิดขึ้น เราก็ต้องสร้างเปลือกหนาของตัวเอง เพื่อปกป้องหัวใจของเราและก้าวต่อไป เรื่องราวของ Fire Fighter Trees อย่าง Redwood และ Ponderosa Pine ทำให้เราเห็นพลังของความอดทน ความแข็งแกร่ง และความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง พวกมันไม่ได้เพียงแต่ยืนต้นอยู่เฉยๆ แต่ยังช่วยให้ระบบนิเวศรอบๆตัวพัฒนาได้ต่อไป พวกมันทำให้ป่าไม้ยังคงเป็นบ้านของสัตว์นับพันชนิด และทำให้โลกของเรามีอากาศที่บริสุทธิ์ ถ้าเราแต่ละคนช่วยกันดูแลธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการลดการเผาขยะ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า หรือแม้แต่การปลูกต้นไม้สักต้นสองต้นในบ้านของเรา ก็เป็นการสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับรุ่นต่อไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราควรปกป้องป่า เพราะป่าไม่ใช่แค่พื้นที่สีเขียวบนแผนที่ แต่คือแหล่งพลังงานชีวิตของทุกสิ่ง เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้ เราหวังว่าเรื่องราวของ Redwood และ Ponderosa Pine จะทำให้ทุกคนมองต้นไม้ในมุมใหม่ เวลาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ในสวนหรือในป่า ลองหยุดสักครู่ กดนิ้วลงไปที่เปลือกของต้นไม้ แล้วคิดถึงเรื่องราวที่ต้นไม้เหล่านี้ได้เผชิญมาหลายร้อยปี ถ้าชอบเรื่องราววันนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube ของ Life Matters Podcast เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ แล้วอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปค้นพบแรงบันดาลใจใหม่จากธรรมชาติ และถ้าเพื่อนๆชอบฟังเรื่องราวจากคนดังในอดีตที่สอนบทเรียนชีวิตดีๆ แวะไปฟัง Memorandum Podcast ด้วยนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะได้พลังบวกกลับไปแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า Life Matters วันนี้เราไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ